ร้านในฝันครับมาถึง episode ที่ 2 กันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเกมหรือร้านคอม อยู่ที่ไหนในโลกหรืออยู่ในประเทศไทย เราจะพาไปดูครับ และวันนี้ครับเรากลับมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกับร้านแลนด์มาร์คใจกลางห้วยขวางเลยนะครับ ใกล้รถไฟฟ้า MRT ชั่วโมงตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ 10 บาท พร้อมมาตรการ Covid จัดเต็มมาก ๆสำหรับร้านนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ครบครันสำหรับร้านเกม iCafe ยุค 4.0 ครับ นี่เลยขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าร้านนะครับ รวมไปถึง รับบัตรเครดิตด้วย เอ้ย ธรรมดาที่ไหนเล่า รับบัตรเครดิตด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวร้านแลนด์มาร์คแล้วนะครับ ลูกค้านี่ตอนนี้มาใช้กันบริการกันอย่างหนาแน่นเลยนะฮะ นี่คือแผนผังของเครื่องนะครับ ในร้าน Landmark House of Gamer เนี่ยจะมีเครื่องทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 100 กับอีก 2 เครื่องนะครับ เครื่องทั้งหมดสเปคจะเหมือนกันหมดเป็น i7 นะครับ แล้วใช้การ์ดจอ 1660 Super RAM 16 GB นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ 7 วันไม่จำกัดชั่วโมง 999 บาทนะครับ นี่แผนผังของร้าน มีโซน stadium สำหรับจัดอีเวนต์ด้วย และนี่คือระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ส่วนถ้าใครจะเข้ามาใช้บริการนะฮะ ให้เข้ามาในจุดนี้ก่อน ซึ่งเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นที่ ADBIG แจ้งไปนะครับ เหมา 120 บาทนะ12 ชั่วโมงนะครับ เลือกเอาจะใช้ช่วงเวลาไหนนะครับ สถานที่จอดรถนะครับ มีจอดฟรีนะฮะ อยู่ตรงโลตัสข้างๆกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ของร้านไว้ให้ดูกันเนาะ นี่ฮะเข้ามานะ นอกจากโควิดแล้วเนี่ย เรื่องของตอนนี้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ย มากันอย่างหนักเลย ร้านนี้เอาใจใส่ด้วย มีเครื่องกรองอากาศด้วยนะ แล้วก็นี่คือระบบลงทะเบียนนะครับ ผู้ใช้บริการของร้านนะฮะ พร้อมกับแอลกอฮอล์ล้างมือตรงนี้นะครับ นี่ป้องกันในเรื่องของโควิดแบคทีเรียไวรัสต่างๆนะครับ เช่นกันกับบริการอาหารขนมต่างๆ มีวางจำหน่ายครบนะฮะถั่วเธอเอ้ยป๊อกกี้โคลอนวัวบินนะฮะครัวโคลอนนะโคลอน นี่คิดแคทนะฮะขนมเยอะแยะมากมายมามงมาม่านะครับรวมไปถึงน้ำดื่มมีบริการกันแล้วก็ มีตู้กดน้ำด้วยตรงนี้นะครับใครที่ลดความอ้วนอยู่มีโค้กซีโร่ด้วยนะ ส่วนบรรยากาศภายในร้านนะครับ หลายๆคนคงเคยเห็นกันแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับร้านนี้เขาได้ตัว certify ด้วยนะครับ จาก GeForce GTX iCafe Platinum ตรงนี้ นี่คือ Certify สำหรับตัวการ์ดจอนะครับนี่คือโซนเครื่องในร้านทั้งหมดนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลย ตัวร้านก็จะเน้นไปในเรื่องของความพรีเมียมของร้านนะครับตอนนี้ยังไม่ใช่ prime time นะประมาณสัก บ่าย 3:15 นาทีก็มีคนใช้ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะโซนนี้นะครับจากเมื่อก่อนที่เราเคยเห็นกันเป็นโซนสตรีมมิ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการจัดอีเวนต์อะไรต่างๆก็สามารถใช้เป็นโซนสตรีมมิ่งได้เพราะเขาสามารถขนย้ายคอมมาจัดเป็นโซนสตรีมมิ่งในส่วนนี้ได้นะเผื่อจัดอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเราก็ได้ล็อกที่เอาไว้หนึ่งที่นะฮะพี่นัทครับ นี่คือพี่นัทของเรานะฮะนี่ สวัสดีครับ พี่นัทเขามานั่งล็อกที่ให้ผมตั้งแต่ตี 5
ใช่ครับ
เพราะว่าคนใช้เยอะมากเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องกันขอบคุณครับพี่ นี่ อันนี้คือเครื่องจริงนะฮะ รู้สึกพี่นัทจะสนใจเรื่อง ที่เป็นพิเศษเอาปิดไปเราไม่พูดถึงแล้วกันเรื่องนี้แต่ที่อยากจะให้เห็นนะฮะคืออันนี้ครับ เจลแอลกอฮอล์นะครับตอนนี้เขาจะมีการติดตั้งเจลแอลกอฮอล์เอาไว้เนี่ยเครื่องเว้นเครื่องนะครับเป็นมาตรการของทางร้าน ที่อยากจะให้ลูกค้าเนี่ย ห่างไกลจากโรคโควิดเนาะล้างมือกันไปเล่นเสร็จล้างมือจบเกมล้างมืออะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งอุปกรณ์ภายในร้านเนี่ยเดี๋ยวไล่มาที่ตัวจอก่อนก็แล้วกันนะครับจอที่เขาใช้เป็นจอ Agon นะฮะขนาด32นิ้ว นะครับไซส์ใหญ่มาก144 เฮิรตซ์นะครับคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ด Razer Black Widow Ultimate นะครับปี 2016 นี่ เมาส์นะครับเป็นเมาส์ Abyssus V2 Razer เหมือนกัน มี bungee อะไรต่างๆที่สามารถจะเปิดปิด reset อะไรต่างๆได้นะครับแล้วตัวเครื่องนะครับที่เขาใช้ให้ดูสเปคกันนิดหนึ่งกันแล้วกัน นี่1660 Super สำหรับตัวกราฟิกการ์ดนะครับ แรงใช้ได้นะ CPU i7 8700 นะครับ ตัวนี้ก็เร็วและแรงทีเดียวในส่วนของ RAM ครับ ร้านนี้ใช้ RAM 16 GB ของทาง Corsair ทั้งร้านนะครับ แรมจาก Corsair ทั้งร้านเลย 16 GB ก็ถือว่าเยอะใช้ได้ใช้เล่นเกมใช้ stream ต่างๆได้อย่างสบายๆเลยนะฮะ และแน่นอนนะฮะเก้าอี้ที่เขาใช้ เป็นเก้าอี้แบบ นวมโซฟา นั่งสบายมากๆเลยนะฮะนี่ก็คือตัวอุปกรณ์ต่างๆภายในร้านนะครับการ์ดจอ 1660 Super เนี่ยเพียงพอต่อการเล่นเกมอย่างแน่นอนบวกกับแรม 16 กิกจาก Corsair CPU i7 อีกโอ้โห Cyberpunk ก็เล่นได้ครับถึงแม้จะแบบปรับไม่ได้สูงมากปรับกลางๆ Full HD ผมว่าน่าจะฟินนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองแบบ บันเทิงบันเทิงดูกันหน่อยช่วงนี้ เขาดูอะไรกันนะช่วงนี้ แน่นอนว่า YouTube เนาะ เพิ่งล่มไปเมื่อวานนะวันนี้เราลองดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ YouTube นี่ มีพี่หน่งรีวิวขนมจีบด้วย <laughs> คือบางทีเราอยากจะมาใช้บริการไม่ใช่เล่นเกมไงบางทีเราก็อยากจะมาดูหนังมาดูผ่อนคลายอะไรบ้าง เต็มจอเลยแบบนี้นะฮะมีหูฟังด้วย ให้ใช้งานกันพร้อมไมโครโฟนนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือสตรีมมิ่งหรือคุยกับเพื่อนในทีมได้หมดเลย ดูความบันเทิงต่างๆเล่นเกมซึ่งเขาก็มีให้อยู่แล้วนะฮะลงไว้ให้ในเครื่องนี่พรึบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบอินเทอร์เน็ตกันดีกว่าเวลาใช้งานจริงเขาจะวิ่งเท่าไหร่กันนะฮะ สำหรับตัวอินเทอร์เน็ตของทางร้าน ชั่วโมงตอนนี้นะครับอยู่ที่ชั่วโมงละประมาณสัก10 บาทสำหรับโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอื่นเยอะแยะมากมายเลย ราคาก็จะคล้ายๆกับ โซวี่นะครับโซวี่ eSport Center เนาะ โอ้โห อินเทอร์เน็ตนี่เร็วและแรงแน่นอนนะครับ วิ่งอยู่ประมาณ500 เมกนะครับ ครึ่งกิกเลย อัปโหลด นี่ดาวน์โหลดอัปโหลดนะครับใช้ได้ใช้ได้สตรีมมิ่งเล่นเกมต่างๆได้โหลดเกมได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดู บรรยากาศภาพรวมของทางร้านกันอีกทีหนึ่ง ตามมาดูกันตามมาดูกันนี่ นอกเหนือจากโซนตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีโซน ด้านในนะครับก่อนหน้านี้โซนด้านบนเนี้จะเป็นโซนสำหรับคนที่เป็นโซนแข่งเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอฮาร์ดแวร์ใหม่ๆมาลงนะครับเดี๋ยวเราติดตามกัน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซน ใช้งานนะครับเป็นโซนเครื่องคอมปกติ ก็จะมีสเปคของเครื่องที่เหมือนกันก็คือ 1660 Super นะครับ Core i7 และสังเกตดู ในทุกโซนจะมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะครับ แน่นอนว่าร้านนี้เขาเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้ใช้งานกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่หน้าร้านกันนะครับ นี่แหละครับก็คือร้านในฝันอีกหนึ่งร้านนะครับ ครั้งนี้เป็น episode ที่ 2 ครับ กับร้าน Landmark House of Gamer นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งร้านเกมที่มีสเปคค่อนข้างแรง decorate ในร้านค่อนข้างหรูหราสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่ครบครัน เดินทางง่ายด้วยอยู่ใกล้ MRT ห้วยขวางนะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยภายในร้านก็จะมีในส่วนของเจลล้างมือ เครื่องกรองอากาศ ซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าหลาย ๆ ร้านในประเทศไม่ค่อยมีกัน ร้านนี้ใส่ใจผู้ใช้งานกันจริง ๆ นะครับ ก็แวะเวียนมาใช้บริการกันได้อีกหนึ่งร้านในฝันสำหรับ ADBIG สำหรับร้านเกมเลยนะครับ ครั้งหน้าอยากให้พาไปร้านไหนอย่างไร พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันได้ใหม่ในร้านในฝัน episode 3แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ